Ladies and gentlemen, today I want to show you something.
นี่แหละฮะ
Because because he want a big size, I want to tell him for fifty-eight. I want to show you I don't bullshit for money. I want to you good luck and ของลมวีจำได้ไหมแปะลองใส่ผมดู
ครับกลับมาพบกับพี่อาโมฮะ
อ่ะ
เอาโอเคพี่เดี๋ยว
ไม่หมดหรอกมา
ใครที่เคยไปร้านออโต้ทูสปีดนะก็จะ
อ่ะ
ครับ
เจอพี่เขานะครับ
นี่แหละ
ไม่หมดหรอกมา
อ๋อนี่คือการวิธีการใส่นะที่ถูกต้อง
อ่ะมาแล้วมา อ่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับตอนนี้อยู่กับช่อง Channel ว่าเป็น Lotto Racing ครับผมวันนี้เรามาทำอะไรครับวันนี้เราก็มาดู ร้านพี่อาโม่ครับผมอาโม่คือใครครับอาโม่คือ
ตัวแทนเจ้าของร้านเฮลเมท
หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น service หรือว่าจะเป็นร้านเกี่ยวกับอุปกรณ์นิรภัยหรือว่าหมวกกันน็อกนั่นเองนะครับผม Helmet นี่พี่อาโม่ครับผมสวัสดีครับนี
เดี๋ยวไหม สวัสดีครับ สวัส่ดีครับ welcome ครับ welcome welcome welcome
ร้านนี้จะอยู่ตรงบริเวณสายหนึ่ง
สายหนึ่งครับ
ใช่มันเป็นร้านเกี่ยวอะไรพี่ผมบอกก่อน
เลย เป็นร้านเกี่ยวกับหมวกกันน็อกแล้วก็อุปกรณ์แต่งรถ แล้วก็ร้านทำผม
อ๋อ เดี๋ยวนะผมด้วย
ที่ทำ แล้วระบบด้วย
โอ้โห
มาดูกัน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  ตามมันเลย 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 ตามมัน
<laughs>
ตามเลย อ่ะ
นี่ครับโอ้ต้องต้องต้องป้องกันไว้ก่อน
มา มามามาดู
นี่ครับสวัสดีครับผมนี่ barber ครับผมเบส barber นะครับ
นี่ครับ
ก็คือถ้าลูกถ้าลูกค้าคือถ้ามา service หรือว่ามาอะไรก็มาตัดผมได้
ใช่ ได้เลยเดี๋ยวจะมีส่วนลดให้เดี๋ยวจะมีส่วนลดให้ครับ
อืม โอ้มีส่วนลดให้ด้วยครับ
ต้องฝากติดตามช่องคุณด้วย
ใช่
ถ้ามาจากช่องคุณถึงจะมีส่วนลด
ช่องผมก็คือพ่อเป็น
อ่า
Lotto Racing นั่นเอง
และอย่าลืมเบสเบส BEST Helmet ด้วย
นี่มีไหมในในเพจ
มีเพจ BEST Helmet
เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกัน
ได้แล้วก็อาโมโนวอลอันนี้จะเป็นการ
ผมแปะ โอเค
สระผมขับรถมาเหนื่อย
ครับผม โหผมนี่โคตรอยากสระเลย
ได้
เดี๋ยวรอก่อน
ได้ ได้สระผมเหนื่อยนี่ครับเดี๋ยวเชิญด้านนี้ได้ครับ
อ๋อ อย่างสุดครับ
อันนี้ก็จะเป็นการอุปกรณ์แต่งรถ เอ๊ะ แล้วจะมีโซนอันนี้จะเป็นช่างตีครับอันนี้ช่างตีอันนี้ยูทูบเบอร์ครับ
ช่างสวัสดีครับช่างตีสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่าข้างในก็จะเป็นอุปกรณ์แต่งครับ
อ๋ออุปกรณ์ตกแต่งนะ
วงจรครับ
อันนี้ก็มีทุกรุ่นเลยใช่ไหมครับ
ครับผมแต่เรื่องระบบไฟ ขาดไม่ได้ครับต้องมันนี่แมนครับ
อืม
the best
ก็คือฟิล์มหุ้มไฟ
ถูกต้องต้องเป็น the best เท่านั้นครับ
อืม นี
ไปร้านอื่นไม่ได้ไปร้านอื่นถือว่าพลาดถือว่าพลาดถือว่าพลาด
่ ครับผม โหสุดจัด
ถือว่าพลาดถือว่าพลาดด่วนครับ
มีแบบหลักๆอะไรไหมครับที่นี่ก็คือของแต่ง
หลักหลักของแต่ง
ก็คือรวมหมดเลย
service ไล่ลูกไล่เม็ด
อ๋อมีหมดมียัน
ครบวงจร
มีเม็ดชามด้วย
มีครับ
โอ้โหสุดยอดครับ
มีเม็ดชามด้วยครับมีเม็ดชามด้วย
อืม
อ่าแล้วเรามาดูด้าน helmet อีกทีครับอันนี้
ทีเด็ดเลย
สำหรับคนที่ได้ดูคลิปนี้นี่คือรถเจ้าของร้าน โอลิง สำหรับช่องนี้ผมให้แสนหก ผมให้แสนหก
คันนี้
แสนหก
อุ้ยถือว่ารับ
ผมให้แสนหก
นี่แสนเจ็ดแต่เขาบอกว่าแสนหก
ต้องมาจากช่องนี้เท่านั้นนะ
อืม
ต้องมาจากช่องนี้เท่านั้นนะ
ก็ให้ฝากฝากเพื่อนๆด้วยแล้วกัน
ผมให้โช้คโอลิง การสะบัด รถเจ้าของร้าน การสะบัด ท่อ งาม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 
หกห้าศูนย์เอฟ
แรก
อือหือ
บรรยากาศด้านในของ helmet อันนี้จะเป็นแนวคลาสสิกครับ อันนี้จะเป็นแนวคลาสสิกครับ
โอ้อันนี้บอกแนวคลาสสิก
หมวกแนวคลาสสิกครับ มีหมดครับหมวกเด็กสตรี แล้วก็
ไบกี้ไบเกอร์มีหมด
มีหมดแล้วก็หมวกจ็อกกิ้ง
อุ้ยโอ้โห อย่างเฟี้ยว
หมวกจ็อกกิ้งครับ หมวกจ็อกกิ้งครับ
อืม
หมวกจ็อกกิ้งครับ อ่าเชิญด้านในครับร้อนๆที่เชิญด้านในครับมาแล้ว
มาแล้วครับเย็น
โอ้โห อันนี้น่าจะรู้แล้วครับว่าเป็นผู้บังคับบัญชาของใครเห็นแค่หลัง
ๆอ้าวนี่ใครครับเนี่ย
เห็นแค่เห็นเห็นแค่หลังก่อนให้ทายก่อนว่าใครให้ทายก่อนว่าคือใคร
อันนี้ใครเอ
นี่คือใคร่เรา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 เห็นกันมานานแล้วเขาคือใคร
ย อันนี้ก็คือเมียพี่มาเดี่ยวนั่นเอง
ใช่ครับ ยืนยันนะครับว่าการทำไฟของพี่เหมียวทำมาจากใจ
อืม
ใช่ค่ะ
เราบริการด้วยหัวใจ
ใช่ค่ะ
มีปัญหาดูแลได้
ใช่
ทำไฟที่อื่นถือว่าทำได้ครับแต่พลาดครับถ้าไม่ทำอะมันนี่แมน
ใช่
ผมถือว่าพลาด
เพราะว่ามันนี่แมนนี่เป็นการรับประกันที่สุดยอด
ไม่ก็ผมถามว่าในวงการนี้มีพิรุธยังยอมรับ
ใช่พี่เพชร
ถูกต้องไหมฮะพี่เพชรยังต้องยอมรับหรือเปล่า
ใช่ครับ ใช่
ยืนยันกันไม่ใช่โม้มาเอามาคุยเรื่องที่ไม่ดีกัน
เพื่อนซีกันเอาง่ายๆเลย
แต่อยากให้ทุกคนปลอดภัยอย่าลืมนะครับถ้าอยากได้หมวกกันน็อกแวะมาได้ที่ Best Helmet พุทธมณฑลสายหนึ่งเลยตลาดน้ำคลองลัดมะยมมาสามสิบเมตรมีที่จอดรถสะดวกสบาย
นี่ครับ
แล้วเดี๋ยวผม
ฝากด้วย
จะมีโซนคอยพักผ่อน
อุ้ย
ขายเครื่องดื่มอีกกำลังจะทำอีก
มีโซนเขาเรียกว่ารับรองรับรองลูกค้า
รับรองอยากดูไหมกำลังจะเสร็จตามมาตามมาตามมา
อืม อ่าต่อต่อเลยต่อเลยนะ
ตามมา
ต่อเลยต่อเลย
ตามมาอีก ตามมาอีก
กับเร็วๆนี้ครับกับร้านอ่านี่ฮะหัวมุมหัวมุม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
วันนี้พี่มะเดี่ยวก็มานะครับโอ้สุดยอดครับ
หัวโมง สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็บอสตุลาตุลาเฟรนเก็ตขับนั่นเอง
มาแล้วมาแล้วอันนี้เพื่อที่จะเอามาให้พวกพี่
โอ้
meeting กันจะถึงด้านร้าน เอามา meeting กันนะ
เนี่ยเพื่ออาโม่เนี่ยนะ
รับบิ๊ก รับบิ๊กไบค์ได้หลายหลายหลายร้อยคัน
ผมถามหน่อยร้านนี้กี่เอ๊ะกี่คู่หาเนี่ยร้านเนี้ย
ก็ประมาณ สามสี่ครับผม
โอ้สุดจัด
แล้วก็ยืนยันครับเราจะไปรณรงค์ขับรถขับขี่ปลอดภัย
ใช่หลักๆเลย
เดินทางไม่มียกล้อ
ใช่
เราจะไม่ยกล้อจะขับรถแบบสุภาพชน
ใช่
ได้ข่าวว่าตรงนี้จะเป็น meeting party ของพี่โอโม่นะครับ
เอ่อผมว่าทำไมพี่มาเดี่ยว
โอ้โห
กับพี่ตุลา
โอเคจัดไป
โอ้โห ขอบคุณครับ
อยากให้จัดทริปและผมมีที่จอดรถผมดูแลได้
เอาละ
สองสองร้อยคันนี่รับไหวไหม
ก็คิดว่า จะต้องไปทุกวันให้หมด วันอาทิตย์ได้ วันเสาร์อาทิตย์สองร้อยคันได้ ยืนยันรับได้
อืม
แต่ต้องเป็นคนที่สุภาพ
ใช่
สุภาพนะ
หลัก
เราไม่เอา
ก็จะเป็นสุภาพชนขึ้นไปนะครับแล้วก็
ครับผมเราไม่เอาเตะเตะอกรุ่นน้องแล้วตายไม่เอา
ๆไม่มีไม่มีครับ
ไม่มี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 การรับน้องเลยทั้งสิ้นกลุ่มนี้ไม่มีการรับน้องเบียร์พาไปทำบุญ
ใช
ตกลง่พี่ไม่เดียวครับหาหมากให้แม่เจอยังครับ
ติดตามกันอยู่ติดตามกันอยู่
หาหา
พี่อโมติดตามอยู่ผมติดตามพี่อโมอยู่
หาหมากตามตามหาหมากให้แม่อยู่
ครับ ตามหามาให้
อืม
ตามหาหมากตามหาหมากตามหา
แม่ครับที่โคราช
โอเคครับเดี๋ยวก็ฝากด้วยแล้วกันกับเอ่อพี่อาโม่
เบสเฮลเมทครับฝากติดตามเพจ
นี่ครับ สายหนึ่ง
เบสเฮลเมทสายหนึ่งครับ
โอเคครับผม
พบกับหมวกพบกับหมวกสปอร์ตที่นี่เร็วๆนี้เลยกับพี่อโมฮะมันแน่นอน
โอ้โห
โอ้
ขอบคุณมากครับ
แล้วเร็วๆนี้จะมี meeting ด้วยถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ได้ ได้ต้นเดือนหน้า
โอเคครับขอบคุณพี่อาโม่มาก
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับฝากด้วยครับสวัสดีครับ นี่นะครับ
ตัวนี้จาก สองพันหก เหลือ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
ครับเพื่อนๆนะครับที่นี่นะครับก็มี
จาก อ่า
อุปกรณ์
จาก สองพันหกร้อย กว่าบาท
เหลือ
เหลือ สองพันหนึ่งร้อย
อ่าเพื่อนๆอาจจะอาจจะไม่รู้นี่คืออะไร
อันนี้คือ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
อ่าบลูทูธไว้ฟังเพลงฮะ
เฮ้ยใช่เหรอ
แล้วเป็นเครื่องสื่อสารได้ด้วยเป็นลิงก์เวลาแบบว่าขับรถ
อ๋อ ใช่
ใช่
พี่ครับ อันนี้ผมถามนิดนึงว่ามัน control ได้กี่เครื่อง เวลามัน
ได้สี่เครื่องครับผม
โอ้สุดยอดเลยครับ
ในระยะหนึ่งร้อยเมตรครับ
เอฟ ซี
แบตเตอรี่ชาร์จเต็ม
พารานิก
ทุกแบงค์เอฟ
ครั้งหนึ่งก็
ซี ไปดูเลยเอาโม่ไปดูหัวใจอย่างเดียว
เจ็ดถึงแปดชั่วโมง ตัวนี้ตัว
อืม
แอล
ไม่มีหัวเราะมีแต่หัวใจ
ซี ดีเขาถ้าเกิดว่าไม่มีการกดปุ่มอะไรตัว แอล ซี ดี เขาจะตัดเป็นเป็นเป็นหน้าจอดำให้อัตโนมัติ
เอฟ ซี ขึ้นไปเอฟ ซีตอนนี้ยังไม่เข้า
อืม
ครับ มันก็เลยไม่เปลืองแบตครับผม
ตอนนี้เหลือแต่ยก
อันนี้เขาเรียกว่า เอ็ม สิบ นั่นเองครับผม พารานิกครับผม นี่ ที่นี่ก็มีจำหน่ายนะครับผม ราคาเท่าไหร่นะครับ ขออีกทีหนึ่ง
จาก
เค วายซี
สองพันหกร้อยครับ
เควายซีมันเบากว่า
เหลือ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ
แต่ผมถามว่าพี่แอร์
โอเคครับ ราคาถือว่าจับต้องได้อยู่แล้วนะครับ ก็เสียงเป็นไงบ้างพี่ ผมขอถามนิดนึง
แต่ว่าถามว่า
รู้สึกว่าจะ แต่หลักๆแล้วก็คือเบสเนี่ยมันไม่ค่อยมีอยู่แล้ว นิดนึงสำหรับเหมาะกับกับการใช้งานบนท้องถนน เพราะว่าคงไม่ให้เบสตึบๆมานะครับ อันนี้เป็นการ test โหที่นี่ดีมากอะมี test ให้ฟังด้วยครับ
ไม่น่า
ถ้าอยู่ในหมวกนี้ก็คือแน่นอยู่
ลองลองดูครับผม
นี่ครับ
ผมให้หนึ่งพัน ห้าร้อยบาท
โอเคครับ
ทุบแรง
โอ้ยโหแจ๋วเลย
ผมนะพี่มันเดียว
กับเอ็ม
ถือว่า
สิบ
เสียงถ้าตัวลำโพงทำมาดีเลยครับผม
ทำมาดีเลยใช่ไหม
ใช่เกินราคา
อืม
อยากซื้ออะไรไปอยากซื้ออะไร
โอเคครับ
ขอน้องเขาให้อย่างเดียว